พระวัดพึ่งมีสี่รูป วันนี้มาบินกี่รูป พี่มอมกับพี่ปุยนะคะ มากับหลวงพ่อทุกเช้าออกสี่รูป มาเลยเร็วๆนั่งรอลูกข้าวผัด หลวงพ่อมาแล้วลูก หลวงพ่อท่านมาแล้วเห็นไหมลูก เดี๋ยวรอรับพรด้วยกันนะคะทุกคน นั่งรอดีลูกบิ๊กบิ๊กบิ๊ก บิ๊ก
เอ้ย เป็นยังไงกันล่ะ
บิ๊กมานี่ลูกมานี่
อภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ไป ตุ้มไป ไปลูก ไปเดี๋ยวเข้าบ้านกันลูกเร็วๆ กระพาดลงบ้านเร็วๆ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาในไลฟ์นี้ขอให้ได้บุญนี้ด้วยกันนะคะขอให้บุญรักษาคุณพระคุ้มครองนะคะ ขอให้บุญหนุนนำนะคะขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ ทำอะไรก็ขอให้เจริญร่ำรวยใครทำงานก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะคะ ตั้งใจสาธุนะคะ ได้บุญนี้ด้วยกันนะคะทุกคน หลวงพ่อจะรอไม่ใช่พูดผิด จะรับใส่บาตรอีกหนึ่งสองสามสามบ้านนะคะก่อนที่จะถึงวัด ได้ยินเสียงให้พรเหมือนกันนะคะแต่ได้ยินแว่วๆนะคะ โอ้โห ขับรถไม่เบาเลย ขอบคุณนะคะ คุณกายที่ยังอยู่เป็นเพื่อนแม่นงขอบคุณนะคะ อ้าวหรือไปแล้ว ไปลูกข้าวต้มเข้าบ้านเร็ว อันนี้พี่ข้าวต้ม บิ๊ก เข้าบ้านไปลูกไปเร็วคนเก่งไปเร็ว ได้รับพรทุกๆวันเลยทุกๆครั้งเลยเด็กๆบ้านแม่นง ไปลูก ต้ม เนาะ เร็วๆ เข้าบ้านลูกเร็ว ตามไหมตามไหม เร็วบิ๊กเร็วเร็วเร็วต้ม โอ้ย ไปลูกเร็วไป ป้าตาง ไปลูก